เปิดหน้าจาค็อบ สมิธหลังโดนรถถังงัดศอก ก่อนรับชมคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ พักยกสองสี่ครบจบทุกความมันพักยกสองสี่ครับ ความเคลื่อนไหวหลังการแข่งขันมวยไทยรุ่นฟลายเวทระหว่างรถถังจิตรเมืองนนท์ที่ชนะคะแนนจาค็อบ สมิธแบบเอกฉันท์โดยมีช็อตที่รถถังงัดศอกใส่บริเวณใกล้ตาขวาของจาค็อบ สมิธจนทำให้เจ้าตัวเซและต้องกลับไปตั้งหลักอยู่ชั่วครู่ อย่างไรก็ตามใบหน้าของจาค็อบ สมิธหลังจากจบไฟต์ดังกล่าวที่โชกไปด้วยน้ำแดงและเจ้าตัวเองก็แสดงอาการหงุดหงิดกับผลงานของตัวเองเป็นอย่างมากมีการถอดฟันยางและเตะทิ้งไปอีกด้วยต่างกับรถถังที่เนื้อตัวดูยังไม่มีร่องรอยฟกช้ำสักเท่าไหร่ต้องบอกว่าเป็นการประกบคู่ที่ดูยังไงดูกี่รอบก็ห่างชั้นเกินไปจริงๆครับ โดยล่าสุดจาค็อบ สมิธเผยภาพบริเวณดวงตาขวาที่ต้องเย็บเป็นจำนวนหลายเข็มและมีรอยช้ำบวมอย่างชัดเจนก็ต้องบอกว่าหนักหน่วงจริงๆครับและเพื่อนๆล่ะครับคิดยังไงกับไฟท์ที่เพิ่งจบลงไปนี้พิมพ์บอกเราได้ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้เลยครับ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้แอดมินขอวอนมือน้อยๆของพี่ๆน้องๆคอมวยช่วยกันกด Subscribe ให้แอดมินด้วยนะครับคนดูคลิปแอดมินหนึ่งคลิปมีแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองที่กด Subscribe ให้เราปวดใจมากเลยครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่องสำหรับเดือนนี้พักยกสองสี่ครบจบทุกความมันพักยกสองสี่ครับ